ฟังหูไว้หู เบลล่าหนีไปปฏิบัติธรรมวัดต่างจังหวัดที่แท้มีหนุ่มหล่อไปส่ง เมื่อไม่กี่วันก่อนนางเอกซุปตา เบลล่ารานีหายแน่หายตาไปจากวงการไปใช้ชีวิต ปฏิบัติธรรมอยู่ที่วัดในต่างจังหวัด เบลล่าบอกว่าไปอยู่ที่วัดป่าเมตตาคีรีจังหวัดชัยภูมิเป็นเวลาสี่วันสามคืนบอกลาโลกโซเชียลสงบจิตสงบใจอยู่กับธรรมะ อยู่กับธรรมชาติ ล่าสุดมีกระแสข่าวว่าช่วงที่สาวเบลล่าไปอยู่ที่วัดจังหวัดชัยภูมินั้นได้มีพระเอกคู่จิ้นโป๊ป ธนวัฒน์อาสาขับรถไปส่งถึงที่โดยผู้พบเห็นเล่าว่าพี่โป๊ปเพิ่งไปส่งน้องเบล ปฏิบัติธรรมที่จังหวัดชัยภูมิวัดป่าเมตตาคีรี และย้ำอีกว่าจริงแท้แน่นอนค่ะมีคนเห็น คนที่เขาไปปฏิบัติธรรมค่ะ